สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับครูฝนในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งเราก็ยังจะอยู่หน่วยการเรียนรู้ที่ แปด นะคะ เรื่อง animals นะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับคำศัพท์เรื่อง animals ใช่ไหมคะ ซึ่ง animals นะคะ ครั้งที่แล้วครูฝนก็ได้บอกความหมายไปแล้วว่าแปลว่าสัตว์ต่างๆนะคะ ซึ่งก็มีอยู่หลายชนิดใช่ไหมคะ เพราะว่าเติม s นั่นเองค่ะ ซึ่งเด็กๆก็ได้เรียนนะคะคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับ animals ไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับ animals กันนะคะว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีความหมายว่าอะไรนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้คำศัพท์กันเลยค่ะ
Page sixty-eight. Let's learn. A. Learn the words. Number one.
A cat.
Number two.
A dog.
Number three.
A bird.
Number four.
A rabbit.
Number five.
A frog.
Number six.
Cats.
Number seven.
Dogs.
Number eight.
Birds.
Number nine.
Rabbits.
Number ten.
Frogs.
หลังจากเด็กที่เด็กๆนะคะได้ทบทวนคำศัพท์ไปแล้วนะคะว่าแต่ละคำอ่านอย่างไรนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่ในหน้าที่ หกสิบแปด เหมือนเดิมนะคะ แต่จะอยู่ใน part B นะคะ ซึ่ง make a sentence นะคะ ก็จะเป็นการพูดประโยคนะคะว่าคุณชอบอะไรนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆก็ดูในหน้าที่ หกสิบแปด ไปพร้อมกับครูฝนนะคะนี่นะคะ ซึ่งจะอยู่ในหน้าที่ หกสิบแปด เหมือนในหนังสือของนักเรียนเลยนะคะ ซึ่งเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาพูดว่า there is a rabbit นะคะ นั่นคืออะไรคะ กระต่ายนั่นเองนะคะ number one there is a rabbit นะคะ ผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยตอบว่า I like rabbits นะคะ I like rabbits นะคะนี่ก็จะเป็นการบอกว่าฉันชอบสัตว์อะไรนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะครูฝนก็จะมีไฟล์เสียงหาให้เด็กๆฟังเป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ
Eight. B. Make sentences.
There's a rabbit.
I like rabbits.
Number one.
There's a rabbit.
I like rabbits.
Number two.
There's a bird.
I like birds.
Number three.
There's a cat.
I like cats.
Number four.
There's a dog.
I like dogs.
Number five.
There's a frog.
I like frogs.
Page sixty-eight. Drum track.
There's a rabbit.
I like rabbits.
There's a rabbit. I like rabbits. There's a bird. I like birds. There's a cat. I like cats. There's a dog. I like dogs. There's a frog. I like frogs.
และต่อมานะคะในหน้าที่ หกสิบเก้า นะคะ จะเป็น part C นะคะ เขาบอกว่า ask your partner นะคะ เช็คเครื่องหมายถูกนะคะ partner แปลว่าคู่นะคะ ก็จะเป็นการจับคู่นะคะ เป็นการถามตอบระหว่างคู่ของเรานะคะ โดยใช้ภาพนะคะที่กำหนดให้นะคะอ่ะตัวอย่างนะคะ เช่นครูฝนกับคู่ของครูฝนนะคะ ครูฝนเจ้าก็ก็จะสมมุติคู่ของครูฝนขึ้นมา ส่วนนักเรียนนะคะที่อยู่ทางบ้านนะคะ สามารถจับคู่กับผู้ปกครองของนักเรียนก็ได้นะคะอ่ะเรามาดูภาพแรกค่ะ ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพแมวใช่ไหมคะ เราก็จะถามว่า What do you like cats นะคะ What do you like cats นะคะ คุณชอบแมวไหมนะคะ ส่วนตัวนะคะ you you แปลว่าคุณหรือแปลว่าคุณนั่นเองก็คือหมายถึงเราใช่ไหมคะ ส่วน your partner ก็คือคู่ของเรานั่นเองค่ะ ส่วนตัวครูฝนนะคะครูฝนไม่ชอบแมวนะคะครูฝนก็จะไม่ติ๊กช่องนี้นะคะ ส่วนคู่ของครูฝนชอบแมวนะคะ เขาก็จะติ๊กถูกช่องนี้นะคะ ต่อมานะคะ ภาพที่สองคือภาพ dogs นะคะ เราก็จะถามคำถามเดิมนะคะ What do you like dogs นะคะเอาอีกครั้งนะคะ What do you like dogs นะคะ เราก็จะมาดูว่าคุณชอบไหมคะ ส่วนตัวครูฝนครูฝนชอบนะคะ คู่ของครูฝนก็ชอบเหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะภาพที่สามนะคะ เราก็จะใช้คำถามเดิมนะคะ ก็คือ What do you like rabbits นะคะ What do you like rabbits นะคะ คุณชอบกระต่ายไหมนะคะ ครูฝนของครูฝนนะคะ ครูฝนชอบนะคะ คู่ของครูฝนไม่ชอบนะคะ ต่อมานะคะ ภาพที่สามนะคะ เป็นภาพ birds นะคะ เราก็จะใช้คำถามเดิมนะคะ ก็คือ What do you like birds นะคะ What do you like birds นะคะ ชอบนกไหมครูฝนไม่ชอบนะคะ คู่ของครูฝนก็ไม่ชอบนะคะ ต่อมานะคะ สุดท้ายค่ะ fox นะคะ fox นะคะ เราก็จะใช้คำถามเดิมก็คือ What do you like fox นะคะ อีกครั้งนะคะ What do you like fox นะคะครูฝนไม่ชอบนะคะ คู่ของครูฝนก็ไม่ชอบนะคะ นี่คือการถามนะคะ เด็กๆก็ไปฝึกถามคู่ของตัวเองก็ได้นะคะ ครูฝนนะคะขอเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำถามนะคะว่า What do you like นะคะ แปลว่าอะไรนะคะ What do you like แปลว่าเป็นการถามนะคะว่าคุณชอบอะไรนะคะ ถามเกี่ยวกับสัตว์สิ่งของหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ เกี่ยวกับความชอบนะคะ แต่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ แปด ของเรานะคะ จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับ animals นะคะ เราก็เลยถามเกี่ยวกับ what do you like animals นะคะ ว่าคุณชอบสัตว์อะไรนะคะ เด็กๆสามารถนำประโยคนี้นะคะ ไปถามคนที่เรารู้จักหรือคนในครอบครัวของเราก็ได้นะคะ เป็นการฝึกพูดภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ เด็กๆ อ้าว ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ What do you like นะคะ แปลว่าคุณชอบอะไรนะคะ ไหนลองเด็กๆลองพูดตามครูฝนสิคะ What do you like นะคะ อีกครั้งนะคะ What do you like นะคะ นี่คือการถามว่า What do you like คุณชอบอะไรนะคะ เวลาตอบนะคะ เพื่อมีคนถามเรากลับมาบ้างนะคะ เราจะตอบอย่างไรนะคะ เวลาตอบเราก็ต้องตอบว่า I like นะคะ แล้วก็สิ่งที่เราชอบลงไปนะคะ อยู่กับเรื่องนั้นๆที่เรากำลังสนทนาอยู่นั่นเองนะคะ I like นะคะ ฉันชอบจุดจุดจุดก็คือสิ่งที่เราชอบนั่นเองค่ะ อีกครั้งนะคะ ทบทวนนะคะ เวลาจะถามนะคะ เราก็จะถามว่า What do you like นะคะ คุณชอบอะไรนะคะ เวลาตอบก็ตอบว่า I like นะคะ แล้วก็สิ่งของที่เราชื่นชอบนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ ในหน้าที่ หกสิบเก้า นะคะ Part D นะคะ Listen Point and Sing นะคะ ก็จะเป็นเพลงนะคะ มาให้เด็กๆฟังแล้วก็ร้องตามนะคะ เด็กๆร้องตามได้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
Page sixty-nine. D. Listen, point, and sing. I like turtles.
I like turtles. What about you?
I like turtles too. I like turtles. I want a turtle.
I want a turtle too.
Page sixty-nine. D. Listen, point, and sing. I like turtles.
I like turtles. What about you?
I like turtles too. I like turtles. I want a turtle.
I want a turtle too.
หลังจากที่เรานะคะได้ร้องเพลงไปแล้วนะคะ ชื่อเพลงว่า I like turtles นะคะ I like turtles นะคะ เพลงก็แปลเป็นไทยได้ว่าฉันชอบเต่านั่นเองค่ะ ซึ่งเต่านะคะเติม s แปลว่ามีกี่ตัวคะ หลายตัวใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะมาฝึกอ่านเนื้อเพลงกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆอ่านตามครูฝนนะคะ อ่าบรรทัดแรกค่ะ I like turtles เด็กๆอ่านตามนะคะ I like turtles นะคะ แปลว่าฉันชอบเต่าใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ บรรทัดที่สอง What about you? What about you นะคะ เด็กๆอ่านตามครูฝนนะคะ What about you อีกครั้งนะคะ What about you นะคะ แปลว่าแล้วคุณล่ะนะคะ แล้วคุณชอบอะไรนะคะ ทีนี้ก็เลยบรรทัดต่อมานะคะ บรรทัดที่สาม I like turtles too อีกครั้งนะคะ I like turtles too นะคะ ฉันก็ชอบเต่าเหมือนกันนะคะ too ในที่นี้แปลว่าเห็นด้วยเห็นเหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆบรรทัดที่สี่นะคะ I like turtle นะคะ ออกเสียงตามครูฝนนะคะ I like turtles นะคะ ต่อมานะคะ บรรทัดต่อมานะคะ I want a turtle. I want a turtle นะคะ ฉันต้องการ turtle ฉันต้องการเต่านั่นเองค่ะ ซึ่ง want ในที่นี้แปลว่าต้องการนะคะ ซึ่งเราก็ได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะบรรทัดสุดท้าย I want a turtle too. I want a turtle too นะคะ ออกเสียงตามครูฝนนะคะ I want a turtle too นี่ก็คือฉันก็ต้องการเต่าเหมือนกันนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยคนะคะ การถาม What do you like ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะว่า What do you like แปลว่าอะไรนะคะอ่าเด็กๆเรามาทบทวนไปพร้อมกันนะคะ What do you like นะคะ แปลว่าคุณชอบอะไรใช่ไหมคะ เวลาตอบเราก็จะตอบว่า I like แล้วก็สิ่งของที่เราชื่นชอบใช่ไหมคะ ซึ่งนี่ก็คือเรื่องที่เราได้เรียนมาใช่ไหมคะ หลังจากที่เราเรียนนะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งจะอยู่ในหนังสือ Let's Go นะคะ ซึ่งเป็นหนังสือ Workbook นะคะสำหรับทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะ เปิดไปหน้าที่ หกสิบหก นะคะ นี่คือแบบฝึกหัดครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราได้ทำใช่ไหมคะ วันนี้เราก็จะมาทำข้อ B ข้อ C และก็ข้อ D นะคะ เราจะทำนะคะครูฝนก็จะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูสักหนึ่งข้อสองข้อเป็นตัวอย่างนะคะ ส่วนข้อที่เหลือนะคะ นักเรียนก็ฝึกทำเองด้วยนะคะอ่ะเรามาดูข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งฝั่งนี้นะคะ ก็ต้องคู่กับหมายเลขหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ละหมายเลขก็จะคู่ตามข้อเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งเขามีมาให้แล้ว ภาพที่หนึ่งก็คือภาพอะไรคะ ภาพกระต่ายนะคะ ซึ่งคำศัพท์ของกระต่ายก็คือ rabbit ใช่ไหมคะ เพราะว่าทำไมถึงเติม s เพราะว่ากระต่ายมีหลายตัวใช่ไหมคะ ให้เด็กๆสังเกตด้วยนะคะ ทีนี้ข้อหนึ่งเขาให้มาแล้ว เด็กๆก็เขียนตามเส้นประที่เขาให้มาเลยนะคะ เขียนตามเลยนะคะ เขียนให้ตรงเส้นที่เขากำหนดมาให้นะคะ อย่าออกนอกเส้น นี่เลย เด็กๆก็เขียนตามได้เลยนะคะ นี่เลย นี่ก็คือข้อที่หนึ่งใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ ข้อที่สองนะคะ เด็กๆก็ไปดูหมายเลขสองนั่นเองค่ะ เป็นภาพอะไรคะ ภาพกบนะคะ จะใช้คำว่า a fox หรือคำว่า fox คะ อ่า ต้องใช้คำว่า fox แน่นอนใช่ไหมคะ เพราะว่ากบมีมากกว่าหนึ่งตัวนะคะ เราก็จะเขียนได้ดังนี้นะคะ ก็เป็น I like fox นะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือข้อที่สองนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สามค่ะ เด็กๆ ภาพที่สามเป็นภาพอะไรนะคะ แล้วก็ภาพที่สี่ ภาพที่ห้า ภาพที่หกนะคะ ให้เด็กๆทำเองนะคะ ซึ่งครูฝนได้พาทำเป็นตัวอย่างแล้วสองข้อนะคะ ให้เด็กๆฝึกทำเองนะคะ ต่อมานะคะ ข้อ C นะคะ ข้อที่ C ก็จะเป็น white and circle นะคะ เป็นการเขียนแล้วก็วงกลมนะคะ โดยให้เด็กๆนะคะ สังเกตภาพนะคะ ภาพมือเห็นไหมคะ ภาพมือของเขาในภาพว่าเขาชี้อะไรนะคะ ก็จะเป็นคำถามอ่ะมาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันค่ะ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่า what do you like นะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ เขียนคำถามทุกข้อเลยนะคะ โดยเขียนคำว่า what do you like นะคะ อันดับแรกข้อที่หนึ่งเด็กๆก็เขียนตามเส้นประใช่ไหมคะ ก็คือ what นะคะ do you like นะคะ นี่ก็คือ what do you like นะคะ คุณชอบอะไรนะคะ เด็กๆเห็นมือที่เขาชี้ไหมคะ ระหว่างกบกับสุนัขนะคะ เขาชี้อะไรคะ เขาชี้กบนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องวงกลมคำว่า กบนะคะ ซึ่งกบภาษาอังกฤษก็คือ fox นั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่สองนะคะ เราก็ต้องใช้คำถามเดิมนั่นก็คือ what นะคะ do you like นั่นเองค่ะ คุณชอบอะไรนะคะ เด็กๆก็มาดูภาพเลยค่ะว่าเขาชี้ไปที่ภาพไหนคะ ระหว่าง bird กับ rabbits ค่ะ อ่า เขาชี้ไปที่ rabbits นะคะ เด็กๆก็วงกลมนะคะคำว่า rabbits นะคะ ส่วนข้อที่สามเด็กๆทำเองนะคะ อ่าเรามาดูข้อ D กันค่ะครูฝนจะพาทำตัวอย่างภาพนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเขาถามว่า what do you like นะคะ คุณชอบอะไร อันดับแรกเราก็ต้องเขียนตามเส้นก่อนนะคะ เด็กๆ ทุกขั้นตอนเลยทุกแผ่นทุกหน้าเลย เราต้องเขียนตามเส้นก่อนนะคะ What do you like นะคะอ่าเวลาตอบนะคะ ผู้ชายคนนี้ถามผู้หญิงคนนี้ว่า what do you like นะคะ เด็กๆเห็นผู้หญิงคนนี้อุ้มอะไรอยู่คะ อุ้มกบใช่ไหมคะคำศัพท์ของกบภาษาอังกฤษคืออะไรคะ เวลาตอบตอบ I like แล้วก็สิ่งที่เราชอบ ซึ่งสิ่งที่เขาชอบก็คืออะไรคะ กบนะคะครูฝนจะใช้คำว่า a fox หรือคำว่า fox คะอ่าใช้คำว่า fox นะคะ เพราะว่ากบเรามีหลายตัวนะคะ นี่นะคะ เด็กดูครูฝนเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็ข้อที่เหลือเด็กๆก็ทำเองนะคะ นี่ค่ะ I like fox นั่นเองค่ะ ส่วนข้อนี้นะคะ เด็กๆก็ทำเองนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะครูฝนขอให้นักเรียนนะคะ ดูแลสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงนะคะหมั่นล้างมือ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ